ให้ความหมายของคำว่าศีลสักนิดหนึ่งโยมไหนคนไหนเนี่ย รู้จักศีลดีแล้วโยมยกมือหน่อยโยม รู้จักศีลดีแล้วยกมือหน่อยโยม เอา คนไหนยังไม่รู้จักศีลดียกมือหน่อยโยม เอามือลงโยม ไหนคนไหนไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองรู้จักศีลดีหรือเปล่าหรือยังไม่รู้เลยว่าตนเองรู้หรือไม่รู้ยกมือหน่อยโยม เอาไปเผาได้แล้วเนี่ย เอ้ยเอาให้ความหมายซะก่อนครับว่าศีลจริงๆเนี่ยมันคืออะไรสระอีหรือสระอีกันแน่ครับ อาสระอีหรือสระอี ไหนใครว่าสระอียกมือ ไหนใครว่าสระอียกมือ เนี่ยขนาดนี้ก็เห็นต่างกันแล้วครับเนี่ยมันต่างกันยังไงศีลสระอีกับศีลสระอีครับ นิมนต์ครับ
บาลีเขาก็เป็นศีละ
อ่าฟังนะโยมนะ
สระอีครับสระอี
สระอีนะโยมนะสระอีนะไม่ใช่สระอีนะ
ศีละศีละ
นะ
อ่า ถ้าถ้าศีลเนี่ย บางคนก็เรียกแต่ศีลศีลศีล
ครับ
อันนี้สระอีมันจะเป็นศิลปะครับ
ศิลปะ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าศีลที่เราจะมารักษาเพื่อให้เป็นกุศลเนี่ยต้องเป็นศีล
ศีล
ครับ
ให้มันหนักหน่อยนะโยมนะ
ศีลสระอีครับ
ให้มันยาวหน่อยโยม หนักแล้วก็ยาวนะโยมนะ
ไปรักษาศีล ไม่ใช่ไปรักษาศีล
เออเห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะโยมจะได้เข้าใจนะเจ้าเนี่ยนะ นะ ต่อไปถ้าเขาถามว่าพากันไปทำไมพากันไปรักษาศีลเหมือนกันนะโยมนะ นะโยมนะให้มันยาวไปหน่อยนะ เออนะอันนี้มนครับมันคืออะไรกันแน่ครับเนี่ยไอเสียงสั้นกับเสียงยาวนี่มันต่างกันอย่างไร
เอาศีลแล้วกันนะครับเนาะ
ครับเอาศีลนะโยมนะ
ศีลก็รวบรวมไว้ ความหมายรวบรวมไว้ซึ่งกายและวาจา
ฟังให้ดีนะโยม
คำว่า คำว่ารวบรวมไว้ซึ่งกายและวาจาก็คือ ทำให้กายและวาจาไม่มีโทษ
อ่าศีลนี่แปลว่ารวบรวมไว้ซึ่งกายและวาจา แม้คำนี้นี่ผมไม่เคยได้ยินเลยนะนี่นะ มาเพิ่งได้ยินที่นี่นะครับนะ รวบรวมไว้ซึ่งกายและวาจารวบรวมไว้อย่างไรท่านบอกว่ารวบรวมไว้แล้วทำให้กายและวาจาไม่มีโทษมันเป็นยังไงครับ
ถ้าไม่รวบรวมก็ ไปเจอสัตว์อื่นก็ไปฆ่าเขา
อ๋อ
ไปเจอของคนอื่นก็ไปขโมยของเขา
ครับ
นะไปเจอคู่ครองคนอื่นก็ไปผิดกาเม อันเนี้ยไม่รวบรวมไม่รักไม่รักษากายไม่รักษากาย
อ๋อ ไม่รวบรวม ครับ
มันก็เลยเกิดโทษ
มันก็เลยเกิดโทษ
ไปเจอคนอื่นก็ไปโกหกเขา
อ่า
อย่างเนี้ย ก็ไม่ไม่มีศีลรวบรวมไว้ก็ไปเกิดโทษอีก รวบรวมรักษาไว้ให้เรียบร้อย
ให้กายวาจาเนี่ยเรียบร้อย
ไม่เกิดโทษ
มีนัยยะอื่นไหมครับ
มีนัยยะอื่นก็คือรองรับ ศีลเนี่ยรองรับก็ได้รองรับกุศลธรรมที่ยิ่งยิ่งขึ้น
ศีลนี่นะครับ
ครับก็คือไตรสิกขาเนี่ยศีลสมาธิปัญญา
ครับ
ถ้าไม่เริ่มจากศีลถ้าไม่มีศีลจะไปบำเพ็ญสมาธิและปัญญาเลยเนี่ยไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
ไม่เกิดไม่คุณธรรมคือสมาธิไม่อาจเกิดขึ้นได้ด้วยดี ก็เลยแปลว่ารองรับคุณธรรมที่ยิ่งยิ่งขึ้น
ครับ
นะอีกความหมายอื่นก็แปลว่า ศีลนะก็แปลว่าเย็นก็ได้
แปลว่าเย็นก็ได้
ผู้ใดผู้หนึ่งรักษาศีลดีใจจะไม่ร้อนไม่เดือดร้อน เพราะเราไม่เคยไปใช้กายใช้วาจาผิด ผู้ที่ไปใช้ผิดต้องมานั่งเดือดร้อนนะ ว่าเราไม่น่าไปทำแบบนั้น เราไม่น่าไปพูดแบบนั้น ก็จะมานั่งตำหนิตนเองร้อนตนเองอยู่ทั้งวันทั้งคืน ผู้ที่รักษาศีลดีก็จะมีแต่ความเย็น
อ๋อ
เพราะว่าพูดไปทำอะไรไปเนี่ยไม่เคยเกิดโทษ
ครับ
ครับอีกความหมายหนึ่งก็ ถ้าเล่นศัพท์นิดนึงมาจากศีรษะ
ศีรษะ
หัวเนี่ย
หัวเฮดเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
อ่าเฮดนะครับอ่า
ก็คือคนมีศีลก็คือคนมีหัว
คนมีศีลก็คือคนมีหัว
คนไม่มีศีลก็คนหัวขาด
คนไม่มีศีลก็คือคนหัวขาด
คนหัวขาดในที่นี้ก็หมายความว่า ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเช่นที่พวกเราเป็นอยู่เนี่ยต้องมาจากบุญ มาจากศีลห้า นะ ทีนี้ถ้าชีวิตของมนุษย์ผู้ใด รักษาศีลห้าได้ตลอด
ครับ
จริงอยู่ชีวิตถึงเวลาต้องตาย
ครับผม
แต่ศีลห้านี่ที่เปรียบเหมือนหัวเนี่ย จึงรักษาสุคติภูมิในภพชาติต่อไปได้
อ๋อ
แต่ถ้าผู้ใดรักษาศีลไม่ได้ก็เป็นเหมือนคนหัวขาด ตายจากโลกมนุษย์นี้แล้วก็จะมีแต่โลก อบาย ที่จะรอรับอยู่ข้างหน้า
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีศีลก็คือไม่มีหัว เราจะมีชีวิตในโลกมนุษย์เฉพาะชาตินี้ ต่อไปไม่แน่แล้ว
อ๋อไม่แน่นะ
ครับ
โยมโยมมีหัวไหมโยม โยมมีศีลไหมโยม ใครมีศีลยกมือสูงๆหน่อยโยมใครไม่มีเอามือลง นานแม่นของตัวบัดเนี่ยเป็นบทเลยบัดเนี่ยเห็นบ่นั่นน่ะ เอ้ยน่ะ น่ะ
สาธุพระอาจารย์ เราจะรักษาศีลแม้กระทั่งเผชิญอันตรายนี้
อ่า
สมมติว่าเราเผชิญกับสิ่งอันตรายเนี้ย ถ้าเราไม่ มันต้องทำยังไง
อ๋อ ประเด็นที่โยมถามเพิ่มขึ้นมาว่าถ้าเราไปเจอเหตุ ที่จะทำให้เราไม่อาจจะรักษาศีลต่อไปได้ต้องทำยังไง นะบัณฑิตมีพระพุทธเจ้าท่านก็เลยจำแนกไว้ว่าที่สุดของศีลเนี่ย มันมีอยู่หลายระดับ ศีลบางคนสมาทานแล้วสิ้นสุดเพราะแค่เงินห้าบาทสิบบาทก็ยอมผิดศีลแล้ว
ครับ
นี่เขาเรียกว่าสิ้นสุดเพราะลาภ
สิ้นสุดเพราะลาภ
นะบางคนก็เอาเงินเท่าไหร่มาให้เขาก็ไม่ยอมเสียศีล แต่ถ้าเกี่ยวข้องกับญาติ
เกี่ยวข้องกับญาติ
อ่าเอายศก่อนลาภยศญาติอวัยวะชีวิตห้าคำ
ครับ
บางคนนี่ศีลเสียเพราะลาภ นะลาภหมายถึงว่าเขาเอาเงินห้าร้อยเอาเงินพัน มาบอกให้เราทำทุจริตเราก็ยอมทำแบบนี้ก็เรียกว่าสิ้นสุดเพราะลาภ
อ๋อ สิ้นสุดเพราะลาภเห็นแก่ลาภ
บางคนเนี่ยไม่เห็นแก่ของที่จะได้เล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าถ้าเป็นเกียรติยศชื่อเสียง
ครับ
อันนี้แคร์
แคร์
อ่าก็เลย
แล้วเยอะด้วยครับทุกวันนี้ครับ
ยอมเสียศีลเพราะอยากได้หน้าตา
ครับ
นะอันบุคคลที่สามเนี่ย ลาภเขาก็ไม่สน
ลาภก็ไม่สน
ยศก็ไม่เอา
ยศก็ไม่เอา
แต่ญาติ
ญาติทีนี้
ถ้าญาติของเราขึ้นลงขึ้นศาล
เห็นแก่ญาติ
เรารู้ว่าญาติก็ไปทำผิดมาจริงๆ
ครับ
แต่พอเจ้าหน้าที่เข้ามาถามเราเราก็บอกว่าญาติเราไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
อันนี้ก็โกหกเพราะเหตุแห่งญาติ
โกหกแห่งญาติยอมเสียศีลเพราะ
ยอมยอมเสียศีลเพราะเหตุแห่งญาติ
เอาญาติไว้ทิ้งศีลว่างั้นเลย
อ่า สามแล้วครับ
ครับ
ลาภยศญาติอวัยวะ
อวัยวะ
หมายความว่าญาติก็เป็นเรื่องของใครใครทำผิดก็ว่าไปตามผิด
ครับ
แต่ถ้าจะเป็นเหตุให้เราจะต้องเสียตาเสียแขนเสียขา เรายอมทุศีล
ไม่ยอมแล้วตอนนี้
ไม่ยอมเสียอวัยวะ
ยอมยอมเอาอวัยวะไว้แต่ยอมทิ้งศีลไป
ครับ ทำลายศีล ครับ
อ๋อ
แต่บางคนก็บอกว่าอวัยวะบ้างเนี่ยก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าถึงขั้นจะต้องเสียชีวิตก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน อ่าก็คือรักษาชีวิตไว้ก่อน แล้วค่อยไปหาหลวงพ่อพระครู
อ้าวทำไมล่ะครับทำไม
มายังพันเต
อ๋อ
วิสงวิสง
ค่อยไปว่ากันใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
สมาทานใหม่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่า
ก็เลยบอกว่า บางคนเนี่ยเขาเรียกว่าปริยันตศีลศีลมีที่สุด บางคนนี่เป็นอปริยันตศีล
อปริยันตศีล
ศีลไม่มีที่สุด แม้กระทั่งชีวิตก็ให้เขาทำลายศีลไม่ได้
ครับ
เขายอมแม้เสียชีวิตแต่ไม่ยอมทำลายศีล
ครับ
คนประเภทนี้ท่านเรียกว่าอปริยันตศีล
อปริยันตศีล
ศีลของเขาไม่มีเงื่อนไขที่จะถูกทำลายได้
พูดง่ายๆว่าโดยเฉพาะอย่างนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมายเอาศีลของ
พระโพธิสัตว์ทั้งหลายหรือพระอริยบุคคล
พระโพธิสัตว์ทั้งหลายและพระอริยบุคคลจำไว้นะโยมนะสาธุนะโยม เพื่อจะได้เป็นพระโพธิสัตว์บ้าง หรือไม่ได้เป็นพระโพธิสัตว์ก็ มีโอกาสที่จะเป็นอริยบุคคลบ้าง นะครับเอานะเข้าใจนะโยมนะนั่นคือว่าศีลมีที่สุดกับศีลไม่มีที่สุด นะศีลมีที่สุดเนี่ยหมายธรรมดาศีลไม่มีที่สุดเป็นอย่างไรเราก็ได้ฟังแล้ว เมื่อสักครู่เนี่ยเนี่ยท่านบอกว่าห้าอย่าง นะครับทำให้บางคนในหลายคนต้องต้องทิ้งศีลเพราะอะไรเพราะเหตุแห่งห้าอย่างนั้นนะเพราะอะไรนะโยมเพราะอะไรนะโยมว่าพระมหนึ่ง ลาภ สองยศสาม
ญาติ
ญาติสี่
อวัยวะ
อวัยวะห้า ชีวิตโอ้แสดงว่าโยมเริ่มเข้าใจแล้ว โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยนะต่อไปเนี่ยเวลาจะรักษาศีลเวลาจะเสียศีลเนี่ยเราจะต้อง เราจะเอาศีลไว้หรือจะเอาชีวิตไว้ จะเอาศีลหรือจะเอาชีวิตไว้ ฮะ ไม่มั่นใจโยมนะนะ เพราะฉะนั้นนี่นะนะ แล้วอย่าลืมว่าไอ้ศีลเหล่านี้นะทีนี้มาดูครับศีลเข้าใจความหมายแล้วนะศีลมีที่สุดอย่างไรศีลไม่มีที่สุดอย่างไรนะเข้าใจความหมายแล้วทีนี้มาดูว่าไอ้ศีลศีลห้า ศีลห้านี่เขาบอกว่าเป็นศีลที่มีอยู่ประจำโลกมันจริงไหมครับ
ครับปกติศีล
ปกติศีลศีลห้านี่เป็นปกติศีล
ครับเป็นมนุษยธรรม ธรรมที่จะให้สำเร็จความเป็นมนุษย์
ครับ
ครับ
โยมโยมเคยได้ยินไหมโยม พื้นฐานคุณธรรมของความเป็นมนุษย์อย่าทิ้งนะโยมนะ นะขณะใดที่เราไม่สามารถที่จะรักษาศีลห้าได้เนี่ยนะ นั่นแสดงว่าเราทำคุณค่าของความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ย นะให้มันลดลงเรื่อยๆ นะยิ่งเราละเมิด นะสิกขาบททั้งห้าข้อได้มากเท่าใดความเป็นมนุษย์ของเรายิ่งเหลือน้อยเท่านั้น นั่นก็คือเราสร้างเหตุ นะที่จะให้เราเนี่ยไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดีทีนี้มาดูครับเมื่อสักครู่นี่ว่าไอ้ ท่านบอกว่าศีลอันหนึ่งคือบอกแปลว่าเย็นใช่ไหมโยมศีลนะแปลว่าเย็นใช่ไหมโยมโยมเคยได้ยินไหมโยม เคยได้ยินไหมมันเย็นยังไงครับ ไอ้รักษาศีลแล้วมันเย็นยังไง
เย็นที่ใจครับ มันจะมีสภาวะอันหนึ่ง ที่เป็นอกุศลตัวหนึ่งท่านเรียกว่ากุกุจจะ
กุกุจจะ
ความเดือดร้อนรำคาญใจ
อ๋อความรำคาญใจโยม เคยไหมโยม เคยกุกุจจะไหมโยม บ่อยไหม ส่วนมากโยมกุกุจจะเรื่องดีหรือไม่ดี ไม่ดีแสดงว่าเราทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วทำให้จิตใจเราร้อนใจ อย่างนั้นแหละกุกุจจะเป็นลักษณะของ ของ อกุศลตัวหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่อันนี้เหตุของการเสียศีลการศีลรักษาศีลไม่ดีนะ นะโบราณคนอีสานก็บอกว่าไผผู้มีศีลแล้วหากใจดีเย็นซุ่ม คือจังน้ำตุ้มแก้วความขุ่นคุณบ่มี กับทั้งสีสะอาดด้วยสร้อยซืนโสภา กิริยาวาจาพองใสเสมอแก้ว ไผผู้มีศีลแล้วหากแววงามวาดคอง คือจังท่องแผ่นผ่าราคาลำลื่นกว่าคำ ไผสินำไปเอทั้งใดได้ถูกแห่ง บ่ว่าหนุ่มและเฒ่าส่งเอได้ดังกัน บ่คือการสาผ่าโลกาโลกห่อแต่ง เครื่องนุ่งห่มที่อยู่ในโลกนี้งามใดแต่เก่าเป็น งามตั้งแต่เข้ามาเอหามาได้ใหม่ๆโดนไปสัมบัติเฒ่าดำปีกำ ดำปีกำ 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 ดำปีกำดำ ดำปีกำดำ จึงได้ซักฟอกย้อมล่างเทือเหม็น กุยข้องคุณศีลนอบนโทษดีบ่มีย่ำเศร้า ดีดีเรื่อยดีไปจนบดสัวเกิดชาติหน้ากันยังเหลื่อมดัง เกิดชาติหน้ากันยังเหลื่อมดำ เหลื่อมดังคำ เหลื่อมดังคำยังว่าเงินคำแก้วพ้อยนิ่นเพชรฉลาดโลกเฮาสมมุติใส่ยังบ่เหลื่อมทอศีลดอกเด้เพิ่นว่า
สา
สา
ธุ